ກາບສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິພາໄປເຕະຕໍ່ເນາະ ນີ້ກໍກຳລັງຕຽມເກີບໄວ້ຢູ່ນີ້ ຈັ່ງໃດກໍໄປພໍ້ກັນຢູ່ເດີ່ນເນາະ ເອົາເນາະ ຕອນນີ້ກໍຮອດເດີ່ນຕໍ່ແລ້ວນີ້ ທີມຊາດກຳລັງພາກັນວອມກະຫຼິ້ນຢູ່ນີ້
สองเท่าเออสองหนึ่ง
ເດີ່ນເຕະຕໍ່ກັບວັດຕານທອງ เอฟ ซี เนาะ สามารถຈັບຈອງໄດ້
สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ตั้งใจหน่อยนะ
ຍັງໄດ້ກໍກະຖືບໄລ່ຈັກບາດສອງບາດເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຢູທູບເບີມາເຕະຕໍ່ນະພີ່ນ້ອງ ນີ້
หนึ่งสอง
ໃຫ້ແມ່ຄຳຊີນະປີນນະ ນີ້ <laughs>
สามหนึ่ง โมเมนต์โมเมนต์ พูดได้หนึ่งลืม เอา สองเท่าเหรอวะ ถ้าลงอะ
ໄລ່ຊ້ຳນ້ຳ <laughs> ເດແປจนหุยเดี๋ยวมาจอนพาเตะน้ำ
สี่ สาม
ปีนนึกว่าบ่บักแดนบ่มาเนาะเพราะอะไรมันปีน
สี่ คนงาม
นี่นี่
สี่
<laughs> สี่เท่าสี่เท่าลูกสุดท้าย
หนึ่ง
เรียบร้อย
ท่านเสมอเนาะ
มามาเดี๋ยวยูทูบเบอร์จะไปเตะเบิ่ง
เออมึงเอามึงถ่ายดิดูดิ
อยู่กันย้ำใหม่ไก่ที่วะ จ้าเพลงเลยน้อง
มาเลย เดี๋ยวถ่ายไป
ในขณะนี้กำลังแฟตกัน
เจ็ดพัน
อ่าหนึ่งนะหนึ่งนะพี่น้อง
โอ้ยชอบคนง่ายกว่าวะ
อยากบอกนะมันจะกินโม่วะนะ
อ้าวแหวกเขาเตะเป็นสื่อ สองสองศูนย์เด็ด ไม่ใช่
ลืมคิด
ปิดสนาม
ที่สนามการเตะบาล
ขอบสนามทับทิมวันนี้
ท็อปสิบท็อปสิบ
ทับทิม
ป้าป้า
โอ้ย
หนึ่งสอง
ไปเลยกันนะ
โอ้ my god
เนี่ย
เป๊ะตากล้อง
ยิงนี่ยิงบางกองกู เออ กูปึ๊กรีบมานั่งกล้วยหมด
สามเท่า
ได้หรอก แถวยาทีดิ
อ้าวตัดเป็นท้ายเป็นช็อตเป็นช็อต นั่นเข่าแล้ว เราจะเข่าอะไรยัง เซตขนาดเซต ไปครับ
สี่หก โตนาง
สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ละหนึ่งผู้ละไลค์ผู้ละซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ